นี้ตารางไลฟ์คือ10 นาทีนะคะทุกคนเพราะว่า <laughs> ต้องไปทำกายภาพอีกแล้ว <laughs> ฮ่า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  สวัสดีค่ะ เสื้อสวยนะคะแต่ว่าเมื่อกี้กินข้าวเสื้อเลอะ ทำไงให้มันสวยเข้าใจ วันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้อากาศหนาวค่ะ หนาวมากช่วงนี้หนาวมากติดลบอ่ะ ไม่ได้แล้วถ้าไม่มีหนูคืนนี้คงนอนไม่ค่อยจะหลับ สักทีได้ไหม สวัสดีค่ะทุกคน ทานข้าวแล้วค่ะ ทานข้าวหรือยังคะทานแล้ว อยากได้เสื้อจังเลย ใส่เสื้อสวยมาไลฟ์ทุกวันใช่ไหมคะเสื้อฮิวสเตทสวยทุกตัวเลยคิคิคิ วันนี้มา10 นาทีนะคะทุกคนจับเวลาผ่านไปแล้ว1 นาที ทุ่ม 10ลงไลฟ์แล้วนะคะ นอนไม่ค่อยจะหลับ ตอนไหนที่หนูมีเวลาก็คิดถึงนี่นา1 ทุ่มไทยเหรอ โอ้1 ทุ่มไทยเลยเหรอ <laughs> อีก2 ชั่วโมงไม่ไหวมั้งคะ ตอนนี้ที่ไทยตอนที่เกาหลี1 ทุ่มแล้ว ตอนช่วงนี้ก็คงจะเป็นช่วงที่ทุกคนกำลังเลิกงานกันพอดีใช่ไหมคะ ทุกคนแบบอากาศหนาวจนแบบมือแตกมือแบบข้างหลังตรงนี้มันแบบ อันนี้ไม่ได้ไปชกต่อยใครมานะคะ อากาศมันหนาวจริง จะ25แล้วค่ะทุกคน โชคดีที่เกินที่เราได้เจอกัน มีลือเล่นตำแหน่งอะไรใช่ค่ะมีลือ เป็นลิโปแล้วก็ เป็นคนที่ลงไปเปลี่ยนเสิร์ฟ ใครเขาพูดเรื่องอายุกันเอ้า ช่วงนี้ที่ไทยมีผลไม้อะไรอะคะ เสื้อเหรอคะ หนูไปทำเสื้อฮิลสเตย์แบบนี้ขายดีกว่าเนาะทุกคนถามเยอะมากเลยอะ ส้มค่ะ ส้มเขียวหวานเหรอคะ อุ้ยส้มเขียวหวานเป็น อะไรที่หนูชอบกินมากเลย หนูชอบกินผลไม้แบบ เยอะมากทุกคนดู น่ารัก อยากฟังดัตตี้พูดไทยดัตตี้ ตอนนี้ดัตตี้ น่าจะ ทำกิจกรรมของนางอยู่นางไม่ว่างค่ะตอนเนี้ย <gasps> ขอบคุณค่ะ คุณนลินใช่ไหมอ่ะโอ้ ขอบคุณนะคะ ใครอ่ะ กราบขอบพระคุณค่ะที่เปปาวาน้องสอง น้องสองอยากจะมาให้นานๆกว่านี้นะคะวันนี้แต่ว่าวันนี้ต้องไปทำกายภาพ <coughs> วันหลังพาดัตตี้มาไลฟ์ด้วยโอ้ย ปลาวาฬตัวเบลเลอร์เลยทุกคนเมื่อกี้หนูไม่ทันได้แคปว่าทำไมอ่ะไปอีกสักตัวดีไหมคะหรือยังไงดี เป็นกำลังใจให้นะคะอุ๊ย ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ อะไรอ่ะ พี่ยอนจูน่ารักมาก โอ้ขอบคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าใครจะไปแบบ เมื่อกี้มัวแต่ตกใจตาโตอยู่โอ้โห แต่หนูเชื่อว่าจะต้องมีคน <laughs> บันทึกหน้าจอไว้แน่ๆ มอชิโซ โอ้โคตรเท่ อุ้ยเมื่อกี้มีคนบอกว่ามาไลฟ์อีกรอบจะได้เปย์อีกตัว ถ้าหนูไม่มาถ้าหนูมาแล้วไม่เปย์นะคะเดี๋ยวหนูจะมาแล้วหนูก็จะหายไปเลย ไง รอ repost เอานะมีคนแคปไว้แน่นอนโอเคค่ะได้เลย นี่ มีคนทันแน่นอนขอบคุณนะคะพี่จะส่งให้น้องอีกรอบอุ้ย เขาเป็นใครอะ จริงโอ้หนู อันนี้เป็นปลาวาน โอ้โอ้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ โหแบบนี้ต้องมาบ่อยๆแล้วล่ะค่ะ ทันไหมทันแคปค่ะแต่ว่าแบบไม่ได้กดเป็นแบบวิดีโอนึกว่าพี่เขาจะมาอีกรอบนึงหมายถึงว่าเขาจะ ถ้าหนูมารอบหน้าเขาจะมาอีกรอบนึงอะไรเงี้ย วันนี้ได้ประมาณ2ตัวขอบคุณนะคะ อันนี้น่าจะเป็นปาวานที่แบบว่าไลฟ์สดคนเดียวครั้งแรกเลยหรือเปล่า เพราะว่า ปกติจะอยู่กับอะไรอะ โอ้ล่าสุดก็คืออยู่กับเจเจเลยอะ พี่นุ้ยเปล่าเนี่ยพี่นุ้ยคือใครอะคะ ตัวที่3ตัวที่4ต้องมาอีกอะ ขอบคุณนะคะ คำความตาโต อย่าใช้ทำเป็นไม่เคย สนใจ ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนคะ โอ้ ขอบคุณนะคะหนูแคปไปแล้ว ขอบคุณนะคะ โอ้สายเปย์มากเลยอะค่ะ ชิงช้าสวรรค์ก็มา ยังไม่เคยเห็นเลยอันเนี้ยจริงๆค่ะ แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอ ไม่น้องสองพัน โอ้ เขามาให้ของขวัญวันเกิดหนูแน่ๆเลย ชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า อู้ ฉันคิดไปก็ช่วยบอกกัน ขอบคุณนะคะขอบคุณใครอ่ะ อุ้ย ยังโสดอยู่ใช่ไหมขอบคุณนะคะ เธอแล้วมันเป็นใครเนาะ ทุกคนค่ะอีก1 นาทีแต่ว่าวันนี้ <coughs> หนูจะต่อเวลาให้อีกสัก1 เพลง2 เพลงแล้วกันนะคะ In advance ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนคะกล้องสวยมาก จริงเหรอคะ ใช้ iPhone 15 15ค่ะ Apple ใช้ดีค่ะ Very good ช่วงนี้ดาฮยอน ดัตตี้ เรียนภาษาไทยเยอะมาก หมายถึงว่าแบบ สอนน้องเยอะมากอะ สอนน้องเยอะเยอะกว่าเดิม จะได้ฟังดัตตี้พูดไทยจากที่ไหน อันนี้ก็ ทุกคนต้องรอเอานะคะนี่เป็นไง มีแข่งอีกวันที่31 1 ทุ่มนะคะที่ <coughs> ซูวอร์ด เย้จะได้ฟัง Power อีกแล้ว <coughs> ฉันแค่คนเดียวบนโลกหรือเปล่า ที่ไม่ขอพรดาวบนฟ้า กล้องสวยใช่ไหมคะ เพราะว่าเจ้าของแอคน่ารักหรือเปล่า หนูชอบทำท่านี้เหรอคะ เพราะว่ามีคนล้อหนูว่าหนูชอบทำท่านี้ น่ารักมากค่ะ อุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ ชอบทำจริงๆ <coughs> ถ้าจับแก้ม นายไปเห็นมาจากไหนคะ เหรอคะหนูชอบทำท่านี้เหรอ ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับหัวใจนะคะ ทุกคนเลิกงานแล้วอย่าลืมทานข้าวด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้มีวันที่ดีนะคะ อีก2 นาทีหนูจะไปละ เพราะว่าต้อง <coughs> ไปทำ กายภาพ อุ้ยมีคนส่งของขวัญชิ้นแรกให้หนูด้วย <coughs> มาทันก่อนไป2 นาทีนี้ กินข้าวอร่อย กินข้าวอร่อยมาก ทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าใคร ยังไม่รู้ว่าจะกินอะไรนะคะ เดี๋ยว หนูบอกให้เอาไหม ใครที่ยังไม่มีเมนูสำหรับเย็นนี้นะคะ หนูขอแนะนำเป็น อะไรดีนะก๋วยเตี๋ยวเรือค่ะ ช่วยเอา วันนี้ทำต้มจับฉ่าย โอ้ น่ารักจังเลย แต่หนูว่าไม่น่ารักเอาตกเขียวฮะ ขอบคุณนะคะ สิงโตเขาอะไรเขาเรียกอะไรนะไลออนอะ ใช่ไหมใช่ไหม ขอบคุณนะคะ เป็นสิงโต โอ้ my god หนูฝันไปหรือเปล่า ทุกคนหนูฝันไปหรือเปล่าคะ น่ารักมากจัง ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ จะกินราดหน้า เอา ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ คุณนรินทร์มากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนั้นเลยนะคะ ที่แบบ ที่เปย์ดอกกุหลาบมาให้ แล้วเธอจะกลับมาทำไมเธอมาเพื่อบอกลา ลูกแมวลีออนอุ้ยใช่ค่ะ ใช่ใช่ใช่น่ารักมาก จะไปกินหมูกระทะ <coughs> หมูกระทะก็น่ากินนะคะ อยากกินอ่ะ ทุกคนว่าเมนูวันนั้นอะที่ไปกินอาหารไทยกับดัตตี้มาใช่ไหมคะ ทุกคนคิดว่าดัตตี้ชอบเมนูอะไรที่สุด เนี่ยหนูใกล้จะไปแล้วนะ อีก1 นาทีไปละ ขอบคุณตุ๊กตามีนะคะ <coughs> ทุกคนได้ฟังเพลงอันนี้หรือยังคะ ของที่เขาออกเพลงมาใหม่อ่ะ เพลง ของวง Only Monday อะค่ะ ไปดู MV มาเศร้าเศร้า ผัดผักบุ้ง เกือบถูกเมนูนั้นก็เป็นเมนูที่ นางชอบมากๆ ลืมหูดซิป หน่อยค่ะโจะโจะคืออะไรอ่ะชื่อเพลงเหรอคะ หรืออะไรอ่ะ ข้าวขาหมู พูดเกาหลีก่อนไปได้ไหมคะ 안녕하세요. 저는 วิภาวี입니다. 배구 선수 อะไรสักอย่างจำไม่ได้แล้ว ไปแล้วนะคะทุกคนบายบายเพราะว่าวันนี้มีคิว ต้องไปแล้ว แต่ไว้จะมาใหม่นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่ว่างมาก็อาจจะเจอกันวันที่30